สวัสดีค่ะ ถึงงานแล้วนะคะ เอาอีพ่อ
เอา
โมเมนต์เมื่อกี้พาหนูจอนนี่
เอาไปยังแล้วไปยัง
คิดสิหนี้ลูกตอนนี้ มาถึงงานแล้วนะคะอ้ายมานี่ วันนี้มีแอดมินใหม่มาถ่ายนะคะ ทุกคนหาหันให้เพื่อนเบิ่งนะคะ
สวัสดีครับ
นี่ วันนี้พี่
นะคุณนะคุณคุณ
พี่จางมาถ่ายให้กัน FC หนูถามว่าช่วงนึงที่หายไปเพราะว่าเป็นหยังค่ะ
อะไอ้ายกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
ไอ้ายกลับบ้าน
เพิ่นว่าแมนเสาถ่ายแล้ว เพราะว่าช่องลุงเปียนี่
กลับบ้าน
อันดับหนึ่งเด้
โอ้แม่นบ่
แมน
สิไปใช้ไปซื้อน้ำกินบ่
หนูบ่มีหมู่แหม
เอาดิ ไปซื้ออะไรกิน
หนูบ่มีหมู่ไป
เอาไอ้ายไปเป็นหมูได้อยู่ ไปซื่อๆเด้
มันบ่คือเจ้าต้องเฮ็ดคือพี่เข็มมาถึงนานยังคะ
มาหอดแต่เมื่อวานนะ
บอกค่ะ
อืม
อ๋อเพิ่นตามมาถึงเขาตื่นก็เลยแล้วก็เห็นหมด
ไปไปบ่รู้บ่รู้ เออ
สวัสดีครับพี่ครับจอนี่ก็ได้ผมเป็นหยัง ได้ไหม ถอยหลังจอนี่ก็ได้ เดี๋ยวตอนสุดท้าย
ป้าพี่ท็อปรอมาเจอกันตั้งแต่หนึ่งที่นอน
เอาออกไงเอาซาเล้งออกไง
ว่าถือกล้องอยู่ไหม
ฮะโอ้เป็นยังมันได้อยู่
ไม่เห็นไม่เห็นถ่ายอยู่ในรถไปรออยู่ในรถหาไม่เห็น ครับฮะไปใช้จักเร็วล่ะ หาอยู่หาอยู่
อายรถค่ะอายรถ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 
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยว่าอยู่มันก็ถือกล่องสองตัวไอ้ตัวแสบ
อะไร
น้อย แก่ข่าวด้วย
ฮะ
เพราะว่าน้อยถึงพ่อ
เอา
แม่นค่ะดูถิ่มไม่ดี พี่ทอมสวัสดี
เอา
เขาติดต่อกันตลอดจ้ะ
ค่ะ แม่สวัสดีจ้าแม่นค่ะหนูถิ่มไม่ดี
คือว่าได้ยินข่าวว่าหมดขั้นไฟรับงานบ่เนี่ยที่
ไม่ได้รับงาน
แต่เซ็นสัญญา
บอค่ะ ไม่ไม่มีการรับงานใดๆทั้งสิ้น
เออ เอ็นเหรียญในหัวซื้อๆเดี๋ยวมีหน้าสิคุยกันหลังไม่อยู่แล้วมันรีดได้จังไหนวะ
พี่เหลให้หนูหัวซื่อๆ บอค่ะ
หืม
คือเนียนบอพ่อสายไทยกันหน่อยอ้ายไทยนะเนียนบอ
เมื่อกี้คือบ่เห็นมันนะเออมึงเนี่ย อ๋อ อันนี้มันก็เป็นลายแบบต้นไม้เราไม่เห็นพอดี
แมน
วิชาผ่านสูง
เจ้าคือหยังวะหนีอยู่หั่น
แต่มันบ่เห็นอะไรไหมผู้เฒ่าไหม
เอาละ
เอามีแอดมินใหม่เลยเนี่ย
แมนครับอันนี้ไม่
อ๋อตัวนี้จ้างแอดมินใหม่ด้วยเหรอ
บอแม่นค่ะหนูบ่มีคนทายให้
โอ้ย
อ้ายแล้วทายให้ แล้วว่าทาย
ความสามารถพิเศษ
สรุปแล้วติดอะไร
ฮะ
ติดไปธุระหรือติดอะไร
ติดไปธุระครับผม
เออไปธุระที่บ้านนะไม่ได้ติดอะไรนะ
แมน
หนูรู้อยู่ว่าเราติดเนี่ย
เออ
อ๋อ
เอาบอเอาบอเอาบอ
แล้วตัวแล้วตัว FC
เอาบอนี่ครับพี่น้อง
ติดธุระ
นี่ลิขสิทธิ์
บ่มีอย่างขายเลยค่ะ
เสียงเพลงนี่ลิขสิทธิ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เจ๊จะไปใส่บ่มีหมอนหมู
ค่อยไป
บ่มีหมูเล่นไหมค่ะ
ไปหาแม่นะ แม่กินหอดเด้
แม่อยู่ใส่
ไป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 เราไปอำนะ ก็จะหมวกที่งามบ่ล่ะวันนี้แม่แหม่มไม่มาเหรอ
ไม่มาค่ะ
อืมมาครับไปครับแม่
พี่ใส่ค่ะ
อยู่ไสล่ะ
จอบไปข้างหลังเนี่ยวะไปจอดเอาจอบไปจอบ
อุ้ยหาดีแล้วเหรอคะ
ใครเนี่ย
พ่อมาดิจ้า
เรียกพ่อได้ไหม
เอาแล้ว
เดี๋ยววะ
เมื่อพี่แทนหายดีแล้วนี่แหมเอาคือว่าสนใจ
ฮะเอา
พี่แทนหายดีแล้วนี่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 
เอาเหรอ เอา เอาเดี๋ยว
เป็นจังไดค่ะกำลังข้างรักบ่
อันนี้กะไอ้จาง
พ่อมาดิจ้า
เฮ้ย ได้ข่าวว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวจริงเหรอ ใส่เกือบพี่บ่าบอบอไอ้จางเองดูไหม
เห็นครับ
มันแม่นอะไรบอก
สมองหนู
ได้ยินกะ
หนูว่าโอเลี้ยงมันนั่งอยู่แล้ว
เออ
แล้วหนูเห็นหน้ามันหนูก็เลยว่า
เออ
โอเลี้ยงลุกกันอะมาหาทำมาหากินซอยกันหนูว่ะ
คนมือเป็นล้านเสยเขาตรงนี้เองใส่นั่นนี่หว่า
มีเห็นเนี่ยไม่ได้ใส่เกือบเดือนหนึง
เออ จอดจอดจอดเนี่ยที่ขางที่ข้างขวาน่ะจอดเนี่ยจอดอืม
ข้าวขาวไหน
อุ้ยเรานอนอุเปอยู่เรานอนอุเปอยู่
ไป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 
ได้โอเลี้ยง
อ้อมรถอ้อมรถอ้อมรถข้างขาวนี่ไป
อ๋อเอาเอาเอาตื่นนะ
ว่าเห็นแบบมีตัวน้อยๆนึง
นะอยู่อุปีไหม
แม่หันหน้ามาเนี่ยล่ะแม่หันหน้ามาเลยล่ะเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้จ่างเองนี่ซ่อนดีมากเลย ไม่เห็นทักแหงจริงๆเมื่อกี้ กระดิกตีนกระดิกตีนเอามาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
อุ้ยอยากเรียนนั้นเบิ้ง
ปวดตื่นเบิด
อัน
เออนั่นแหละเอาไปเอา
บ่เห็นดอก ฟังนี่ฟังนี่เขานี่เขานี่
มาฟังนี่ฟังนี่
รถบังรถบังอยู่
ยังไปยังไปออกนี่ออกไปได้แล้วออกไปได้แล้ว
สวัสดีค่ะโอ๊ยว้าวแพงที่แบบจำนาได้เลยว่าหัน
ใกล้ตัวมือบ่ถือก
แม่ดีไปขึ้นไป
อะไร
หายาขาเป็นไข้
หายแล้วเหลือแต่พ่อและไอ้นั่นน่ะ
อย่ามาไก่เด้อผู้ใดเป็น
หลาจะเลยเสร็จเลย
คุณค่ะข้างหน้า
ตามครับไปบังดูครับแม่แม่หมูมาได้มั้ย
เอาแม่แม่ไม่มาว้ายตายแล้วต้องเป็นแม่ที่คัน
นะพี่น้องครับที่นี่ฝากไว้ที่นี่
เอา
อาย
โอ้ฝากดอก
แล้วก่อนเรา
ไปใส่ปะเนี่ย
บ่ปาก บอกให้พูดหน่อย พูดพูดเว้าเว้า
เออเอา ทายอย่างเดียว มีความสามารถส่ำนี้
แล้วบังคับให้หนูทายได้นี่บังคับให้หนูทาย
โอเตี๋ยเออถามมาดิว่าพี่หายไปไหนมา
เออแต่ว่า
หา
เอาไหมฮักแพงเขารู้
ถามแล้ว
ฮะ
หาฮักแพงบ่เห็น
ฮักแพงเขารู้ความลับ
หนูก็รู้
ใช่ไหม
เอาไหมให้ฮักแพงพูดไหม
หนูก็รู้ค่ะว่าเราเสียไปใส่
บ่ บ่
แต่ว่าเราเราตั๋วในกล่องซื้อว่าเราไปหันไปนี่
เออ
อุ้ยเบิ่งคนนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เปิดล่มบิน
แม่แบบนี้
อยู่ไสล่ะ
แม่สวัสดีจ้า
โอ้พู้นล่ะพี่น้อง
เออ
ล่มบินเขาสิลงหนีไปไปเบิ้งเลย
อยากขึ้น ถ้าจะไปขึ้นอยู่
ลงหนีดีเลยนะเดี๋ยวว่าได้กองไฟกันนะ
เกาะนั่งร้านเฮ็ดจั่งใดน่ะ
หมดเป้พ่อ พ่ออย่างก่อน พ่อ
โอ้โห อันนี้ก็โอ้ย
พ่อโบ พ่อโบสวัสดีจ้า
โบมาแม่ไหนบอกคิดถึงลูกสาวน่ะ มาดิ
กี่วันเนาะแปดวันบอก
เออ ถ่ายแล้วก็ค่อยลงแปดวันค่อยลง
เดี๋ยวหนูขนช่วยก็ได้
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนแอบถ่าย
โอ้
ช่องนี้เป็นช่องแอบถ่าย
เพื่อนแอบแล้วเพื่อนยอดวิวเพื่อนดีเพื่อนเลย
จักโลนี่มาจากนี่
ไปหน้าเวทีบ่
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะไป ไปทางไหน
ไปบ่
ไปทางไหนคะ
ไปทางนี้ก็ได้
โอ้ยแอดมินจางต้องบังคับถ่ายเลยเหรอ
แม่นครับบังครับ
อืม นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ
แม่น
วันไหนคุณหมอไม่มาดันยกเลิก คุณหมอจะมาด้วย
อ้า
น่าดูดิได้ดูอยู่ วันนี้คุณหมอไม่มาเหรอ
คุณหมอจะไปเรียนแล้วค่ะ
อืมนี่พี่น้อง
หอมหอมก็จะ
งานมาว่าผมพี่น้องก๋วยจับเป็นไหนกินตะกิน
หมายถึง
ก๋วยจับเป็นตะกินเจ้าหน้าที่อะผมมัน
เก้าเก้า
อุ้ยขาดบักหลายหนึงพ่อ
หัวหยัง
เอาบ่
เขาทายแล้วเขาทายแพงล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 งแล้วทายไหมต่อ
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องมาเพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ นี่